ศึกรุมแย่งอาร์ดา กูเลอร์ จอมทัพเบอร์ สิบ วัย สิบแปด แฟนบอลเฟเนบาเช่ให้ฉายาเขาว่าเมสซี่ตุรกี ขณะที่ชาวไทยมองหมอนี่มีสไตล์คล้ายกับเมซุตโอซิล เหล่านี้คือคำเอ่ยในเชิงบวกถึงเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ชื่ออาร์ดา กูเลอร์ ที่ดูเหมือนว่าในตลาดซัมเมอร์นี้มีโอกาสสูงที่จะโบกมือลาเมืองอิสตันบูล เหตุผลทำให้กูเลอร์เนื้อหอมอย่างมากจนบิ๊กทีมในยุโรปตามจีบแหงหลับฝีตีนคือส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญกว่าคือนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น ในกรณีที่ลงเล่นถึง หนึ่งพันห้าร้อย นาที ซึ่งกูเลอร์ลงเล่นในฤดูกาลนี้รวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นาที ทำให้เงื่อนไขดังกล่าวทำงานทันที ซึ่งหากใครได้ดูหมอนี่เล่นแล้ว แม่งโดดเด่นเกินอายุมากๆ ใครคว้าตัวไปเหมือนได้ฟรีกูเลอร์คือเจ้าของเสื้อหมายเลขสิบคนปัจจุบันของเฟเนบาเช่ แม้อายุอานามจะเพียง สิบแปด แต่เด็กคนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้ทีมอย่างรวดเร็ว เขามีสไตล์การเล่นคล้ายกับโอซิล ทั้งตำแหน่งการเล่นที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก และเล่นด้วยเท้าซ้ายเหมือนกัน รวมถึงมีลูกยิงและลูกส่งที่เฉียบขาด แต่สิ่งที่กูเลอร์มีเหนือจากที่โอซิลมีคือความเร็ว การครองบอลเหนียวแน่น เคลื่อนที่ในจังหวะไม่มีบอล และพาตัวเองไปกับบอลได้ดี เป็นเพลย์เมคเกอร์ในยุคสมัยใหม่ที่สามารถฉีกตัวเองไปเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ด้วย โดยเฉพาะลูกลากจากริมเส้นตัดเข้ามายิงถือเป็นอาวุธเด็ดของเจ้าตัว เรียกว่าเป็นร่างอัปเกรดของโอซิลในวัยหนุ่มคงไม่ผิด อันเดียปีโล อดีตเฮดโค้ชฟาติคารากุมักที่เคยเห็นฟอร์มกูเลอร์ยังยอมรับในฝีเท้าเด็กคนนี้ว่านี่คือผู้เล่นระดับพรสวรรค์และเขามีคุณภาพอ่านเกมได้ดีมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมีศักยภาพที่จะเล่นได้ทุกที่ในโลกกูเลอร์ทำไปได้ หก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบห้า นัดในซีซั่นนี้กับเฟเนบาเช่ แน่นอนว่าเป็นผลงานที่เกินคาดของเด็กหนุ่มในวัยเพียง สิบแปด ปี ซึ่งล่าสุดเขาเองก็ถูกดันขึ้นไปเล่นทีมชาติตุรกีชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แม้ชื่อชั้นอาจยังไม่โด่งดังเท่าจูดเบลลิงแฮมโคตรดาวรุ่งในยุคนี้ แต่ด้วยผลงานส่วนตัวบวกกับเงื่อนไขที่สโมสรจำใจต้องปล่อยในราคา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเว้นแต่นักเตะจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่ทำให้เขาได้รับความสนใจจากสารพัดทิศทันที เรอัลมาดริดตกเป็นข่าวให้ความสนใจ แม้ฟลอเรนติโนเปเรสประธานชุดขาวจะออกมาบอกว่าทีมปิดตลาดไปแล้ว หลังเพิ่งเปิดตัวเบลลิงแฮมในราคา หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ไป แต่ในรายของกูเลอร์นั้นแตกต่างออกไป ด้วยเงื่อนไขราคาเพียงหยิบมือทำให้สโมสรอาจพิจารณาลงมาเล่นในดีลนี้ ขณะที่มันเตโอโมเรโตผู้สื่อข่าวเทียนหนึ่งจากลีเวโวออกมาเปิดเผยล่าสุดว่าบาร์เซโลนาเองก็ให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของกูเลอร์แม้จะยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอก็ตาม ส่วน Diario Sport รายงานเพิ่มเติมว่ากูเลอร์เป็นแฟนบาร์ซ่าและมีความสนใจที่จะมาร่วมทัพอาซูกาน่าข้ามมาที่ฟากอิตาลีเอซีมิลานเป็นอีกทีมที่เดินหน้าดีลกูเลอร์อย่างเต็มตัวหลังจากที่ปีศาจแดงดำเพิ่งเสียบราฮิมดีอาสไปให้เรอัลมาดริดซึ่งพวกเขาหวังว่าดาวรุ่งวัย สิบแปด จะมาทดแทนในตำแหน่งนี้ได้โดยมีรายงานว่าเอซีมิลานได้ส่งจดหมายถึงสโมสรเฟเนบาเช่แล้วเพื่อขออนุญาตพูดคุยรายละเอียดและเงื่อนไขส่วนตัวกับตัวแทนของกูเลอร์ส่วนยากิซาบุนคูโอกูสายข่าวตัวพ่อของเฟเนบาเช่จากสปอร์ตดิจิทัลรายงานไม่กี่วันก่อนว่าตัวแทนของลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปยังพ่อของกูเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่าจะมีการพูดคุยไปในเชิงลึกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยซึ่งในแง่ความเป็นไปได้ถือว่ามีเช่นกันแม้ทีมจะเพิ่งเซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้ามาก็ตามแต่หากได้กูเลอร์มาก็จะช่วยเพิ่มมิติเกมรุกให้ทีมได้เช่นเดียวกับสเปอร์ที่กำลังอยู่ในช่วงผ่าตัดทีมยกใหญ่โดยมีรายงานจากคริสวิสลีย์คอลัมนิสต์ฟุตบอลคนดังว่าไก่เดือยทองก็แอบเหล่กูเลอร์อยู่เหมือนกันยังไม่นับรวมถึงทีมอย่างอาร์เซนอล นิวคาสเซิล เซบียา เรดบูล ซาบวก เบนฟิก้า และอาแจกที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับวันเดอร์คิดรายนี้แม้จะได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรดังที่เข้ามาตามจีบจริงจังแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่กูเลอร์ให้ความสำคัญมากที่สุดจะเป็นเรื่องของโอกาสในการลงสนามหากวัดกันที่จุดนี้เพียวๆสโมสรอย่างเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาอาจไม่การันตีให้เขาแน่นอนเพราะเต็มไปด้วยแข้งเด็กนรกเต็มทีมซึ่งต่างจากสโมสรอื่นๆที่อาจมีพื้นที่ให้เขาได้ลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอมากกว่าอย่างไรก็ดีตลาดซัมเมอร์นี้ยังพอมีเวลาให้ต่อรองเงื่อนไขต่างๆซึ่งอยู่ที่การเจรจาระหว่างตัวแทนทั้งสองฝั่งด้วยส่วนใครจะได้ตัวกูเลอร์ไปนั้นอยู่ที่ว่าสโมสรไหนจะสร้างข้อเสนอชวนประทับใจให้เขาถึงขั้นปฏิเสธไม่ลงได้แต่ที่แน่ๆเจ้าตัวคงไม่อยู่กับเฟเนบาเช่ต่อพันเปอร์เซ็นต์